มีใครที่เคยเจอปัญหาเวลาขับรถ แล้วรถลื่นไถลบ้างไหมครับ เช่น บางครั้งเราจอดรถอยู่ในบริเวณสนามหญ้าฝนตกพื้นแฉะครับทำให้รถของเราฟรีแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนตัวได้ครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ครับเป็นสายรัดการลื่นไถลสำหรับรถ ไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า โดยเฉพาะรถเก๋งหรือขับเคลื่อนล้อหลังรถกระบะครับ เพราะบางครั้งเวลาที่เราใช้สายรัดครับ เวลาที่ล้อรถหมุนครับ มันจะเกิดการตะกุยตรงนี้ครับนี่เราก็จะไม่ติดแล้วก็จะเด้งขึ้นมาอีกข้างหนึ่ง ใส่ทั้งสองข้างพร้อมกันครับ ถ้าเป็นรถเก๋งก็ให้ใส่ล้อหน้า ถ้าเป็นกระบะก็ให้ใส่ล้อหลัง วิธีการใช้ไม่ยุ่งยากครับนี่ก็จะเป็นแบบที่กดล็อกครับดิ เวลาเราล็อกปุ๊บนี่ก็ไม่หลุดครับ เวลาเราจะให้มันตึง ดึงไว้แล้วก็ปลดแบบนี้ครับนี่ อยู่แล้วครับ เวลาเลิกใช้งาน นี่ แค่นี้เองครับผม ในราคาถูกๆ หามาใช้กันดูครับ สายล็อกกันลื่นไถลของล้อรถยนต์ ซื้อติดรถไว้ครับผมไม่เสียหาย นี่ ผมซื้อไว้2 อันเลยครับ กรณีที่ฝนตกจอดรถตามสนามฟุตบอลมีโอกาสลื่นแน่ครับ ไม่ต้องรอให้แดดออก นี่ ซื้อติดท้ายรถไว้ครับผม สายล็อกกันลื่นไถลตอบโจทย์